สวัสดีครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ถัดถะ FC อีกแล้วนะครับ ก็นี่ผมจะมารายงานผลหวยลาว เออ ไม่ใช่ครับ หวยเวียดนามนะครับผม ผลหวยฮานอยพิเศษนะครับผม วันที่ 21 เดือนมกราคมนะครับผม ปี 2023 นะครับ ผลหวยที่ออกก็คือนะครับผม ผลหวยฮานอยพิเศษนะครับ ออกวันเสาร์นะครับ 21 มกราคม พ.ศ. 2566 นะครับ 3 ตัวบนนะครับผม 989 989 989 นะครับ 2 ตัวล่างนะครับก็คือ 71 นะครับ 71 นะครับผม นี่ก็คือผลหวยฮานอยพิเศษนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรายงานผลหวยครั้งต่อไปอีก สวัสดีครับผม